อู้ได้ปลาแล้ว เดี๋ยวไปดูก่อนครับ ปลาอะไร อู้หู นู่น นู่น <laughs> โอ้ สวาย โอ้ ถึงโล สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้อง FC นะ อยู่กับผมอ๊อดดั้มซิ่งเหมือนเดิม เดี๋ยวมาดูเป็นไรกันถึงไม่เท เดี๋ยวมาดูเขาตกปลา วันนี้อยู่ที่อ่างปลาเหมือนเดิมครับ บ่อตกปลานะ ที่เสี่ยยวนมาเรียก มาลอกปีที่แล้วนะ หนุ่มจี้ จี้ โอ้
งานนอนครับ งานนอน
รถไถมาแล้ว รถไถมาแล้ว เทตรงไหน ตรงนี้วะ โอ้ เทกั้นตรงนู้นนะ เออ เมื่อกี้เขาได้ปลา ปลาสวาย ใส่ 7-8 ขีดครับ เทกั้นแนวนี้นะ มันพังถนนครับ โอ้ อันนู้นที่บ่อที่เสี่ยยวนมาขุดปีที่แล้วครับ ต้นฤดู ที่ขี้โคลนลึกๆ นะ แม่อุงมาด้วย ป๋าเด่นครับ กำลังรถไถมาเกรดอ่ะ วิ่งปากบ่อกันอยู่สามคันนะวันนี้นะ เสี่ยเป้ย เสี่ยพงษ์ มาดู ถอยเท ถอยเท ดูช็อตเด็ดหรือเปล่า มาดูก่อน TT 55 นะ เอา มาคู่เลยวันนี้นะ ไอ้เจ้าขาวกับเจ้าอุง นี่ ชอบเล่นน้ำนะ คอยดูอีกสองตัวนี้มันจะเห็นน้ำมันจะลงน้ำ เสริมครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์3สูบหรอ3หรือ4สูบ น่าจะเป็น3สูบนะ โอ้แรงดีเหมือนกันนะ50ยังติดเครื่อง อัดฟางอยู่นะยังไม่ปลดครับ เออ อ่ะเดี๋ยวเป้ยถอยก่อนนะ ช็อตเด็ดแล้วเอา <laughs> พอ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  เสียพงครับเสียพง มาดูมาดู เสียวดินหักนะถอยเตลิดไม่ได้นะ มามามา พอพอพอ ยกเลยยกเลย <laughs> จำได้ไหมครับ นี่ รถเกี่ยวสมบูรณ์พัฒนาสายจวดนะ ที่ไปถ่ายให้ดู สามคันก็เริ่มวุ่นวายแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นใจเย็นไอ้หนุ่มเจหนุ่มเจ เสริมมาอีกนะ ทำฟิชชิ่งครับ บ่อตกปลานะ อยู่นี่มา2 วันแล้ว ใจเย็นใจเย็น เบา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  มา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  มามาโอ้โห ยกเลยยกเลย
ไหนต่อ
ฮะ
ไหนต่อ
เทไปนู่นน่ะ เทจนหมดดินน่ะ นุ่มเจนุ่มเจ ยังไม่เห็นได้เนาะปลา เดี๋ยวไปดูขึ้นบ่อครับ คลิปต่อไปนะ เฮ้ย <laughs> ไปไหนหนู ไอ้น้องแน็ก จะเจ้างอบลูกชายป๋าทิงครับ จะน้องแน็กนะ เจหาทางไป มา วนมาแล้วครับเสียเป้ยเสียเป้ย ไป นุ่งบ่อตกปลานะนุ่ง นี่เสียยวนบุรุฮะ
ใช่ครับแม่ครู
ใคร
ใช่ครับแม่ครู
ไอ้ยวนอ่ะ
แม็กเลยเหรอ
ใครนี่ เออ อะไร
ดินด้วย
ฮะ
มีใส่ดินด้วย
<laughs> ใครขับอ่ะ เดี๋ยวไปดู
โคตรเท่อะ
เอาบริษัทนั้นไปไหนหนู บริษัทเสียเยี่ยมไปไหนปาชีพ นี่ อ๋อโห ไปไหนกัน M18 ครับ ของเสียเยี่ยมนะกับเมกา ซีรีส์5นะ 7E คันนี้ คันที่น้องบอลขึ้นเนาะแต่ก่อน นี่ปากบ่อครับปากบ่อวันนี้นะ <laughs> เอาโอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้อ๊อดดั้มซิ่งด้วยนะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ